แล้วก็สำคัญเลยก็อยากมีรายได้เพิ่มเนาะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
สิ่งสำคัญ <laughs> แล้วก็
งานด้านไหนอยู่คะเนี่ย
อะไรนะคะ
งานด้านไหนอยู่คะ
ช่วงนี้เพิ่งออกจากงานมากำลังเปลี่ยนงานค่ะช่วงนี้พอดี
อืม
ทำเกี่ยวกับ ร้านอาหารนะคะแต่บังเอิญว่าเนี่ยแหละค่ะสิ่งสำคัญคือที่ ตัดสินใจ นะคะเพราะว่าเพิ่งออกงานมาคือไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยไม่มีเวลาให้ครอบครัว ทำงานตั้งแต่แบบ ออกจากบ้านก็6 โมงเช้ากว่าจะกลับถึงบ้านก็4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
โอ้โห
ค่ะ
อืมอืม
ทำแบบไม่ได้พักเนาะร้านอาหารไงค่ะก็เลยตัดสินใจแบบ เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นดีกว่าแบบเหมือนกับแบบว่าจะ ปรับตัวเองใหม่อะค่ะแล้วก็เนี่ยแหละสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ได้ตัดสินใจมานั่งฟังวันนี้เนาะ
ค่ะเยี่ยม
ก็เป็นน้องใหม่อาจจะ <laughs> พูดยังไม่ค่อยคล่องนะคะ
บอกเยี่ยมแล้วค่ะ
ฟัง ก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกันค่ะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะปกติก็จะเป็นคนแบบว่า ชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้วด้วยเพราะด้วยตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยากให้คนในครอบครัวมีสุขภาพดีตัวเองสุขภาพดีเพื่อที่จะมีชีวิตแบบ เราจะได้อยู่ได้แบบ เนาะอย่างมีความสุขอะถ้าสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่มีความสุข ค่ะ <laughs>
มาถูก
แล้วขอบคุณ
คุณ
มาถูกทางแล้ว
ทุกคนค่ะ
คุณน้องปูมากเลยนะที่มา
ค่ะ ค่ะ
เปิดใจให้เราได้รู้นะว่างานที่จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของรายได้หรือรายได้ประเภทที่ไม่ต้องทำงานแต่มีเงินมาตลอด เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าน้องปูคงชอบแน่ๆเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วงานแบบนี้เขาเรียกว่ารายได้แบบ passive income หรือรายได้แบบยั่งยืนนะครับในธุรกิจของเราเนี่ยมีให้เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ผมส่วนใหญ่ผมนอนอยู่บ้านเฉยๆเดือนหนึ่งก็มาหลายแสนเนาะมันดีดีอ่ะน้องปู
ค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนมาเรียนรู้เถอะครับ
ค่ะนี่ก็
เราเนี่ยจะได้มีเวลาดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากสุขภาพดีแล้วนะอิสรภาพทางด้านการเงินเราจะดีด้วยเรียกว่า
ค่ะ
สุขภาพการเงินเราก็ดีด้วยเงินในบัญชีมันเหลือๆอย่างเงี้ยดีไหมล่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ดี
งั้นอย่าขาดการเรียนรู้นะครับมาเรียนรู้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้สมัครแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับสมัครเป็นนักธุรกิจ
สมัครแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สมัครแล้วฮะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว ผู้สปอนเซอร์หรือทีมพวกเราช่วยกันช่วยน้องปูให้ไปดูข้อมูลใน Studio ABO หน่อยเนาะครับ
ค่ะ
ในนั้นนะมีข้อมูลเรื่องสินค้าเรื่องรายละเอียดหลายๆเรื่องมากเป็นพันๆเรื่องเลยน้องปูเข้าไปดูได้เลยเนาะแล้วก็
ได้ขอบคุณค่ะ
เรามีสิทธิ์เรามีรหัสอยู่แล้วเข้าไปดูได้เลยครับชอบเรื่องอะไรแล้วเอามาแชร์กันแล้วคราวหน้านะมาแชร์
ค่ะ ได้
Why I Joy ก็ได้หรือมาแชร์สินค้าตัวไหนที่ชอบก็ได้เนาะเป็นการฝึกตัว
ได้เลยค่ะได้
นะขอบคุณสำหรับการแบ่งปันวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยม
อ่ะได้เวลาแล้วท่านพิธีกร
3 ทุ่ม
ครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์สมหมาย คอนสาคูเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ที่ได้ มาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วก็ให้สิ่งดีๆเสมอมาแล้วก็อาจารย์เป็นผู้นำสูงสุด ในทีมของพวกเรานะครับที่พวกเราก็ จะ นำคำสั่งสอนของท่านอาจารย์นะครับไปปรับใช้ในธุรกิจเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นนะครับสำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้นะครับก็อย่าได้ขาดนะครับเราก็มีโอกาสเราก็มานั่งคุยกันแบบนี้สบายๆเนาะวันนี้ก็ น่าจะได้เวลาแล้วเนาะจะคุยอะไรกันต่อไหมหรือว่าจะปิดประชุมเลย
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อครับผมงั้นก็ถึง
ค่ะ
ประมาณ
เวลาที่เรา จะต้องจากกันแล้วนะครับในห้องซูมวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆรายการเลยนะฮะตั้งแต่รายการแรกในเรื่องของ เขาเรียกว่าโอกาสทางธุรกิจนะครับโดยคุณพี่ศศิธรนะครับก็มาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจแล้วก็มาต่อด้วยเรื่องของชุดอาหารเช้านะครับคุณพี่อัญชนาแล้วก็คุณอาจินตนาโชติโกนะครับคุณพี่อัญชนาก็ เยี่ยมยอดเลยข้อมูลสินค้าวันนี้นะครับแล้วก็คุณนารีรัตน์นะครับ ในเรื่องของ Why I Joy แล้วก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์สมหมายคอนสาคูเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้เกียรติมา สรุปเรื่องราวให้เรา คือให้ห้องประชุมวันนี้มัน complete แล้วก็จบแบบสวยงามเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอลากันเพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
อาจารย์
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณ
ะสวัสดี
ค่ะค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
น้องปูเป็นยังไงบ้าง